สวัสดีครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ น๊อต โซล่าเซลล์วันนี้มาติดตั้งพลังงานโซล่าเซลล์นะครับอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมเป็นปั๊มขนาด 1,500 วัตต์ 2 แรงนะครับใช้แผง mono half cell 400 วัตต์ 4 แผง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับการทำงานของปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมในช่วงที่ว่าไม่มีแดดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ติดกับป่ายางนะครับอยู่ในป่ายางนะครับแล้วก็ฟ้าครึ้มๆนะครับพายุเข้านะครับผม นี่ครับ เมฆมัวๆนะครับผมอุณหภูมิ ได้นะครับแต่ว่าไม่มีแสงแดดนะครับแต่ว่าน้ำก็ยังทำงานดีนะครับผมสำหรับตัวปั๊ม สำหรับ สเปคนะครับเป็นตัว125นะครับผม head หย่อนค่อนข้าง สูงนะครับผมสามารถหย่อนได้ลึกมากนะครับตัวนี้100 กว่าเมตรเลยนะครับผมแล้วก็ท่อน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับปริมาณคิวของน้ำอยู่ที่6คิวนะครับสเปคปั๊ม เป็นปั๊ม2แรงนะครับสามารถต่อได้ถึง8แผงนะครับผมต่อ2 string นะครับ ตอนนี้ใช้งานอยู่ครึ่งเดียวนะครับ4แผงก็ทำงานนะครับสำหรับ ตัวดูดน้ำบาดาลนะครับผม ส่วนปั๊มตัวเก่าเป็นปั๊ม turbine นะครับปั๊มดึงขึ้นเรียบร้อยนะครับผมปั๊มใช้กับเครื่องรถไถนานะครับ ก็เปลืองค่าน้ำมันนะครับเราต้องการใช้น้ำอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะแรงหรือว่าเบานะครับให้ไหลอยู่ทั้งวันนะครับเป็นพลังงานฟรีนะครับผมที่ ผลิตจากตัวแดดนะครับ นี่ครับน้ำก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ในช่วงที่ว่าไม่มีแดดนะครับถ้าช่วงมีแดดนะครับน้ำจะพุ่งแรงนะครับแล้วก็พุ่งไกลกว่านี้นะครับผม นี่ครับในโจทย์ของลูกค้านะครับ สำหรับชุดนี้นะครับลูกค้าตั้งไว้นะครับผมก็คือต้องการ ติดตั้งแผงนะครับกับรถเข็น เวลา ลูกค้าจะใช้กับบ่อบาดาลนะครับก็ใส่รถเข็นมาแล้วก็มา ติดไว้ ที่ตัวบ่อบาดาลนะครับเวลาจะใช้กับน้ำสระเราก็ถอด submerse นะครับหรือว่าปั๊มจากตัวบ่อบาดาลขึ้นนะครับ ก็เข็นรถเข็นไปใช้กับน้ำสระได้เลยนะครับผม นี่ครับถอดง่ายดึงง่ายนะครับเพราะว่าบ่อนี้หย่อนไปทั้งหมดด้วยกัน8ท่อนนะครับ32 เมตร เดี๋ยวพาไปดูแผงหน่อยนะครับผม ส่วนตู้ตัวนี้นะครับเราก็จะถอดนะครับผม ถอดเพื่อจะไปติดตั้งที่รถเข็นนะครับ นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เวลาเราต้องการใช้น้ำสระ เราก็เข็นรถเข็นนะครับ ดึงปั๊มขึ้นไปจุ่มลงที่สระนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับผมปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มหอยโข่งนะครับผมแต่ว่าหอยโข่งจะใช้กับน้ำบาดาลไม่ได้นะครับกำลังไม่พอนะครับผม นี่ครับไม่มีแดดเลยนะครับแต่ว่าอุณหภูมิยัง ร้อนนะครับผมอุณหภูมิเอ้ามากนะครับ นี่ครับ เป็นไงพี่ น้ำไม่มีแดด
ไม่มีแดดโอเคครับเนี่ย
โอเคอยู่เนาะ <laughs> วันนี้พายุเข้านะครับผม ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่จะ ใช้น้ำเป็นประจำนะครับต้องการปล่อยใส่อ้อยใส่มันใส่นาข้าวใส่นาปังนะครับผม ต้องการประหยัดต้นทุนนะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับอยู่ในสถานที่ที่ว่าไม่มีไฟฟ้านะครับเข้าถึง กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับสามารถใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ได้นะครับผม ถ้าบ่อบาดาลไม่ลึกนะครับก็ใช้ประมาณ4แผง3แผงนะครับผม นี่ครับชุด ยอดนิยมนะครับผมส่วนใหญ่ ทางโซนอีสานนะครับน้ำบาดาลจะไม่ลึกนะครับ เราก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถเข็นกันเลยนะครับผมไปต่อที่รถเข็นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำรถเข็นโซล่าเซลล์นะครับสำหรับบ่อบาดาล ที่ลูกค้ามีหลายบ่อหรือว่ากลัวโจรกลัวขโมยที่จะ ลักแผงนะครับขโมยกล่อง control นะครับเราก็ป้องกันนะครับก็คือ เวลาเลิกใช้งานนะครับผมเราก็ถอดกลับบ้านนะครับถอดสายปั๊มนะครับแล้วก็ลากในส่วนของรถลากจูงตรงนี้นะครับผมแล้วด้านบนก็จะเป็น แผงโซล่าเซลล์นะครับผม4แผงด้วยกันนะครับผมถอดกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับเป็นรถดัดแปลงนะครับ เราก็ทำตามโจทย์ที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับผมสำหรับ FC ที่ อยากได้ระบบแบบไหนนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะเป็นกรงเหล็กทำเป็นห้องใส่กุญแจนะครับผมหรือว่าจะเป็นรถสไตล์แบบนี้นะครับนี่ครับ เวลาเลิกใช้งานนะครับหรือว่ามีบ่อบาดาลอยู่หลายลูกเราก็ ถอดย้ายนะครับไปอีกบ่อหนึ่งได้เลยนะครับสบายสบายนะครับ นี่ครับ สำหรับโซลาร์เซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับเบอร์ 0802794699 นะครับร้านน๊อตโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ ทางลูกค้านะครับลองเข็นดูนะครับ คุณพี่ผู้หญิงลองเข็นหน่อยครับผมว่ามันหนักหรือเปล่า ผู้หญิงเข็นได้ผู้ชายเข็นดีนะครับผมลองเดินไปเดินมานะครับถอยหลังเดินหน้านะครับสบาย
พอได้อยู่ค่ะ ไม่หนักหรอก
ครับ <laughs> ได้อยู่นะพี่เนาะ
ได้
นี่ครับ ก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับผมสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่า balance กันทั้งหน้าและหลัง สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับขอตัวลาพี่น้องทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ